สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนจ้า มาพอกันทีเวลาจ้าพี่น้องกับแซบนัวครัวอีนางทิพย์นะคะ มาพี่น้องคะมื้อนี้ทิพย์มาอัปเดตร้านค้าอีกแล้วนะคะ เพราะว่าทิพย์เปลี่ยนโซนพี่น้องคะ แล้วก็ได้ของมาใหม่เยอะเลยพี่น้องคะ เดี๋ยวทิพย์พาพี่น้องไปเบิ่งการทำงานของพี่แล้วก็น้องๆนะคะ ที่มาช่วยนะคะไปพี่น้องแล้วทิพย์พาไปเบิ่งจ้า นี่นะคะ น้องๆก็กำลังจัดของอยู่น้องบิวคนสวยนะคะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนว่าครูจินเพื่อนกันมาซอยให้เกาพี่น้องเมื่อคืนนี่ก็ตีสองตีสาม
ตาแลกกันทีเดียว
อืม
นี่ครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะย่างอาชีสวัสดีค่ะย่าง
นี่ค่ะอย่างคะ
อาชีเอาอะไรอาชีเช็คของกับปะปีใช่ไหมคะ
มาชี้อยู่ว่าอันนี้ไม่ใช่
อ๋อเมื่อกี้ใช่ไหมพ่อมามีจับกล่องยังไงล่ะเปลี่ยนทามานี่โอ้ยเนาะ
ชี้อันไหนนะอันไหนที่บอกว่าไม่ใช่อันนี้หรือเปล่านี่นี่อันนี้ไหมใช่เปล่าเนี่ยดูสิคือเบิ่งแท้
แต่รู้สึกว่าเพิ่นท้องมานี่คือจังเพิ่นทานังเพิ่นกันขาเพิ่นแบะออกไปอะนะข้างๆนะ
อืม กำลังสิเอานมให้กันกิน
หวยบ่แม่นจ้ะ
กินนมไหมลูกกินหนมหนมตัวไหนไม่ใช่นมหุ่นตัวหนึ่ง
ใส่ละอามัน
วางวางวางใครจะกินหนมวะ
เอาไปใส่ละบัดนี้
ไปทางไหนแล้ว
<laughs> ไปเดี๋ยวไปเบิ่งต่อเฮ็ดอิหยังพี่น้องจ้า
กำลังสิเช็คราคาครับพี่น้องไปพี่น้องพาพี่น้องไปย่างส้มอีกเทื่อหนึ่งเด็กๆทำอะไรกลางน่ะใครจะไปเที่ยววะฮะใครจะไปเที่ยวตะดงตุ้งชีกันนะดีดีดี
อันนี้
ไหนพาไปหาหมามี่หน่อยหมามี่อยู่ไหนเดินไปเร็วเดินไปหาหมามี่เร็วไปไปย่างน้ำไปหมามี่อยู่ไหนไปข้าไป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 หมามี่อยู่ไหน
ถุงอันนี้มีหลายบ่บัดนี้
อันนี้มีอย่างละสอง
ห่วย
โอ้
แม่นยังกันเหรอนี่
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพี่น้องจัดของคือเก่าพี่น้องคะพาชมพี่น้องเต็มเลยบัดนี้
เต็มเลยบ่มีหม่องใส่บัดนี้
แม่น ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องจ้าที่ยังขนาดเขาไปตอบคอมเมนต์จ้าพี่น้อง
บ่มีหม่องใส่เลยเด้บัดนี้
แม่นบ่มีหม่องใส่อีหลีพี่น้องจ้าเหมือนกันเลยกับพี่บ่ได้บ่ได้
คุณนะพี่น้อง
พี่ว่าสิเอาอันนี้ขึ้นเทิงอีหลีล่ะนี่
เบิ่งผงซักผอกซักผ้าโอ้ยอาญะ
เนาะอีหลีเอาเลยจังไดจังเด้ง
พาเขาย่างกลับมาเบิ่งอีก
อันเดียว มันเหลือจากอัน
เบิ่งพี่น้องย่างถอยหลังเบิ่งนำผม
เหลือแค่อันเดียวเหรอเหรออ๋อมันคือว่ายังล่ะ
เบิ่งในตู้บัดนี้ตู้ก็ใกล้แล้วพี่น้องใกล้ครบอีกแล้วก็เหลือแต่ลำโพงพวกลำโพงใหญ่นั่นนู่นนี่อันฟังทางนี้อั่นของสัมมนาคุณเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เบิ่งทั้งผีที่ละบัดนี้
ยังอะไรตัวกลับเลยก่อนตัวเนาะ
ฟังทั้งอีกทั้งหนึ่ง ทางที่ย่างไปเมื่อกี้นี่กำลังจกตากันอยู่ว่าสิเอาหยังใส่หยังอยู่พี่น้อง
Yes sir.
ย่างมาเบิ่งเรื่อยๆ
Yes sir.
อยู่ก่อนครับ
Yes sir.
กระดาษทิชชู่เปียกก็เปลี่ยนมุมอีกแล้วพี่น้องน้ำหอกน้ำหอม
โอ้ยหิวข้าวเด้
หืมหยังก็
เอื้อยเอื้อยมาหาเอื้อยเอาอันแกงเพชรมาให้พี่น้องจ้า
อืม
พี่ตะวันคนสวยอ่ะล่ะ อันแม่ครัวคนสวยเฮ็ดแนวกินแซ่บ
แม่ครัวเสือลายสก๊อต
แม่นเสือได้เราสีแดงอะไรพี่น้องจ้าหุ่นนั่งหุ่นเอ็ดเป็ดอยู่หุ่น
ห่วงข่อยจะบ่นั่งจักเทื่อเลยแต่ว่าข่อยยืน
ขึ้นหอดเพิ่นเป็นอาทิตย์แล้วเด้ ยืนกันเป็นอาทิตย์แล้วเด้บ่ได้มาหาเอา
อืม อืม
มีอีหยังแหน่เบิ่งดีๆพี่น้องเบิ่งมาที่นี่เอาว่าขาดอีหยังแหน่พี่น้องแพมเพิร์ดก็มีแล้วแต่ว่ายังทันได้ครบ
อืมเอา
เอาเอาบิว
สิไปใส่นี่
เอามัน
คือยังน้ำกลนก็ดีแต่สองตัวนี่ โอ้ย เป็นไงคิวทัวร์สนุกไหมวันนี้
สุดๆครับ
สุดๆนี่เมื่อยสุดๆบ่
ลา
<laughs> โอ้พัดลมเป่าไหม
อืม
ปิดพัดลมไว้ก็ได้เฮา เอาผ้าพี่น้องย่างไปใส่นี่โอ้คือเป็นตะวิ่งแต่เนาะคลิปนี่เนาะ
นี่เด้
วิ่งย้อนว่าเบิ่งพี่น้องเบิ่งของ
ของหลายหลายพี่น้องจ้า ของเยอะแยะเลย
อาญะอยู่พุ่นน่ะ
อืม ฟังนี่ ฟังนี่ก็สิเหลืออ่าแพมเพิร์สเด็กหน่อยอีกอยู่พี่น้องจ้าแพมเพิร์สเด็กหน่อยที่ที่ซื้อมาบ่ครบใส่จ้ะ
อืม
จ้ะ แล้วบัด
ยังเหลืออีกอยู่บ่เดี๋ยวนี้
แม่นจ้ะที่เอามาไม่ครบไซส์ที่เอามาแค่ไซส์ L กับไซส์ S M ยังไม่มี
ยังเหลืออีกอยู่
แล้วก็แพมเพิร์สของผู้ใหญ่เหลือเป็นห่อใหญ่อันนี้เป็นแค่ห่อเล็กๆค่ะ
อืม
จ้ะ แพมเพิร์สผู้อ่าเด็กหน่อยก็สิมีห่อน้อยตั้งแต่สี่ห้าชิ้นไปแล้วก็ newborn แรกเกิดพี่น้องคะแล้วก็
อืม
S M L แล้วก็ ใส่ใหญ่
อืม
ห่อหน่อยห่อใหญ่หั่นล่ะไปโอ้ยบอกว่าสับสนเนาะมีหมดพี่น้องแวนนิด แวนนิดป้องหน่อยเป็นซองป้องใหญ่ส้มนี้ทิพย์ก็ใส่เองเลยเลยมาขายเธอเดี๋ยวของได้ซื้อพอ อันนี้แนะนำเลยหอมหอมเลย ถูบ้าน
แม่นแม่นแม่น
หอมหอมมาก
มักอยู่
แล้วก็เป็น ผงซักฟอกหลายยี่ห้อนะคะ แล้วก็เอ่อ มันมีหลายใส่พี่น้องหลายยี่ห้อหลายใส่นี่ใส่ใหญ่สี่สี่ห้าร้อยเอ้ยสี่ห้าร้อยสี่พันห้าร้อยกรัม
อืม
อืม สี่พันห้าร้อยกรัมสี่พันสามร้อยกรัม นะคะมันมีหลายอย่างมีหลายสูตร มีตั้งแต่สิบบาทลงไปพุ่นละพี่น้องอันนี้ก็ทำแล้วนะคะอันนี้เป็น อ่าน้ำยาปลาผนุ่มแบบซองซองละสี่บาทพี่น้อง
อืม
ส่วนนี้ก็จะเป็นห่อแบบนี้แล้วก็ไซส์ใหญ่ อันนี้ก็เป็นน้ำยาซักผ้า
มั่วตัวเลย
นะคะ
เต็ม
จ้ะเป็นนี้เป็นน้ำยา มีให้เลือกหลายแบบพี่น้องจ้าส่วนอันนี้ ทิปกะเอามาเพิ่ม
อันใดนออันใดนอ
เป็นพวกแผ่นอนามัย แผ่นเล็กๆนะคะ แผ่นอนามัยหน่อย
อืม
แล้วก็อันนี้ก็เอามาเพิ่มเหมือนกัน เป็นพวกสั้นไล่ มีหลายสีพี่น้อง อันไหนที่ใส่ดีทิปเอาเอามาลง
อันใดเจ้าของใช้ว่าดีนำนั่นล่ะ
แม่น จ้ะ ส่วนด้านนี้แทนแทนทำใหม่แล้วนะคะ แต่พวกนี้ยังไม่เอาขึ้น อันนี้ก็ยังเอาขึ้น เดี๋ยวจะเอาขึ้นพี่น้องคะ นี่พี่น้องมันบอกให้จัดดีๆ คือว่าส้นแป้ง แป้งเด็กแป้งผู้ใหญ่ แบบว่าให้ให้แยกส่วนแป้งเย็นกับแป้งบ่เย็น อันนี้ทางนี้คือแป้งเย็นนะ
อืม
อันนี้คือแป้งเย็น
อืม
นี่ค่ะ
ข้างล่าง
เป็นยาสระผมครีมอาบน้ำอยู่ฝั่งฝั่งบน
อืม
เพราะว่ามันยาวมันเยอะก็เลยทำเป็นเป็นแบบยาวไปเลย ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นครีมอาบน้ำเล็กน้อย
อืม
แล้วก็โลชั่น ของผู้ใหญ่ด้วย
โอ้ มากหน้าหลายตา
นี่ก็เป็นน้ำหอม
อา
น้ำหอมวัยรุ่นนะคะ โอ้ยหอมอยู่เด้
หอมอยู่ อันนี้ผมทดลองใช้แล้ว
น้ำหอม อืม แล้วก็
นี่เห็นบ่ขวดมันเสียนี่ล่ะ
อืม น้ำยา
อ๋อ น้ำยาอั่นผมอิหยังนั่นบ่
น้ำยาย้อมผมพี่น้องแนะนำมายี่ห้อโอเคนะคะ ทิปกับออมาพี่น้องจ้าขอบคุณที่แนะนำนะคะ
อืม
ขอบคุณทุกคอมเมนต์พร้อมพี่น้อง แล้วก็อันนี้ก็เหมือนเดิม
แกะฝาแล้วซุมนี้
จากแก้ฟ้าแล้วเพราะว่าใกล้จะเปิดร้านแล้วนะคะ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
อันนี้ก็เป็นพวกครีมแตงโมของไว้หลอกไว้รุ่นล่ะเรือเรือยังเกาะเรือพ่อนกับยังเกาะ
ออลี่ โอเล่
โอเล่โอเล่โอเล่
เอ้า โอเล่คือจั่งมีล่ะบ่แม่นบ่
โมได
อันนั้นโอเล่ โอเล่ โอเล่
ส่วนด้านนี้ก็เป็นเครื่องเขียนนะคะ เครื่องเขียนแล้วก็พวกลิปสติกพี่น้อง
อืม
นี่มีมัสคาร่าด้วย แล้วก็มีแป้งพับ ราคาย่อมเยา แป้งเยา นี่มีอันยังเกาะ
อิหยังอะฮึ
อายแชโดว์เหรอ เขาเรียกอะไร
อายแชโดว์
อายเชโดอายเชโด <laughs> โอ้ยซ้ายเขา
แตงโมเพิ่นขายสี่สิบเก้าเด้เคยซื้อ
นั่นบ่
บ่
อ่า
อยู่บ้านเรานี่ล่ะ
อันเฮ็ดคลิป อันโอ้ยเอื่อยกระโทรมาพี่น้องจ้า
เอ้า
อันบอบอ อันนี้ก็อันนี้
กำลังคุยโทรศัพท์อยู่
อัน
ไอ้อั่น
ว่าแม่นจ้าจ้า
นี่
อันเอื่อยโทรมาสิไปให้ฮับไปฮับแม่อยู่โรงพยาบาลเอื่อยแล้วว่าบ่เป็นหยังเอื่อยสิไปฮับเองดอกเรากำลังเลิกงานว่าซั่น
เอาติ
จ้าโอเค
ตอนแรกว่านี่ถ่ายคลิปแล้วสิไปรับ
แม่นว่าถ่ายคลิปแล้วสิไปฮับปัดที่นี่เข้าใจผิดกันนะเว้าเรื่องยายว่ายายสิได้ออกบ่ได้ออกโอ้ยเนาะ
อืม อืม
นั่นแหละมีหัวเว้าหัวใส่ละหู
ฮอดอั่นอายแชโดว์ อายอิหยังเกาะ อายแชโดว์ <chuckles>
อืมอืมนั่นแหละ อันนี้เอ่ยว่าขายเท่าใดก่อนนี่
สี่เก้า
สี่เก้าอ๋ออันนี้สี่สิบเก้าเฮาก็จัดไปก่อนให้มันบ่ได้หกอะนะย่ำนั่นก็มามาได้เนี่ยได้มายางตรวจราคาใหม่อีกรอบนึง
ครับ อืม
ก็สิมีหวีพี่น้องจ้าพวกจอเส้นคิ้วไว้ลูกก็ได้
อืม
แล้วก็อันนี้ลิปเปลี่ยนสีพี่น้องติดทน
เอาลิปเปลี่ยนสีแนวใด
ยายทุนอันนี้
ทาแล้ว
ถ้าเราติดทนคัก
เห็นมันเป็นสี
อ๋อ
อืม
เขียวมันเป็นสีแดง
จ้าคือแมนอันนี้ที่เป็นที่เขียวที่ทาเป็นสีแดง
เอาติ อ๋อเหรอ
จ้าติดทนมาก อันนี้ก็เลยเอามาให้คุณแม่นะคะ อันนี้ก็สีงามนี่นี่อืม
สีงามสีนี่
สีสวยมาก
ซื้อมาให้แม่
อันนี้คุณแม่เนี่ย
อ๋อ
อืม แล้วก็เป็นพวกเครื่องเขียนนะพี่น้องจ้าเป็น
เครื่องเขียนก็โอ้ย ผมว่ามัน
มีวาสลีนหน่อยนะสำหรับ
หลาย
มีซุแนว
พกพาฉุกเฉิน
ไม่เรียนหน่อย
นี่ครับแนะนำเลยนี่
ไปทาปาก
แห้งหน่อยแห้งแพง
แฮ่งน้อยแฮ่งแพงจักเป็นหยังงึด
อืม เนาะ
เอา
แห้งหน่อยแห้งแพงเด้
อืมมา
อันใหญ่นั่นหกสิบห้าบาท อันน้อยจั่งใดจั่งเก้าสิบกว่าบาท
แล้วก็ฝั่งนี้เอาอะไรใส่แล้วเอ้าคือมี
ก็ยังว่าของสัมมนาคุณ
แนวหวานปากแท้ ไอพี่น้องเบิ่งด้วยนั่น
ให้เบิ่งแล้ว
เอาหมอไว้เบิ่งละหมอโอ
สาดให้เบิ่งแล้ว
้ยแบบนี้ละเอื้อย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 เอามาให้พี่น้อง
เอ้านี่เบิ่งนี่นี่นี่ทีมงานผมนี่
อืมมื้อนี้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาได้พี่น้องจ้ามื้อนี้
เอ อ พร้อมหน้าพร้อมตาจั่งซี้ได้เวลาจี่หอย
อืมจีหอย
อืม
แต่บ่มีอิหยังมาฟังนี่ที่อันนั้นพี่น้องเพิ่นก็ถามว่าเครื่องครัวบ่มีบ่
เครื่องครัว
เครื่องครัวมีอยู่จ้ะอันนี้ก็เป็นพวกอันนี้พวกผงชูรสอีหยังที่เอาไว้นี่ก่อนปลากระป๋องน้ำอันไปยังกรอบผลไม้เชื่อม
เครื่อง อืม ผลไม้กระป๋อง
จ้ะแล้วก็อันนี้ก็มีซื้อซื้อมาใหม่แล้วนะคะ เป็นนุ่มข้นบีบ
ไอ้นี่ นมบีบครับ
ส่วนเครื่องครัวอยู่ทางพี่จ้ะ
ไอ้ย่างไป
ครัวก็อยู่ฝั่งนี้ส่วนอันนี้จะเอาไว้ถ้าลงกล่องพี่น้องนี่ท่านได้เก็บออกเพราะว่าที่ใหญ่ไปอยู่ข้างล่างข้างพุ่น
อืม
ตัวนี้เครื่องครัวอยู่ฝั่งนี้ก็เป็นพวกอ่าน้ำส้มสายชูพวกยังน่ะพวกน้ำปูน้ำปลาซอสหอยนางรมซอสนู่นนี่นั่น
อืม
น้ำตาลนะคะโอ้ยข่อยคือหอมอันนี้แท้มันข่อยหิวข้าวจิ <laughs> นั่นแหละเดี๋ยว
ย่างถือเฮือนอยู่เว้ย
<laughs> เดี๋ยวรอไปซื้ออ่าแป้งข้าวโพดแป้งเอียงที่พี่น้องแนะนำมาแหละ
ครับ
จ้ะเดี๋ยวที่ไปซื้ออีก
อืม
ก็เหลือเหลืออ่ายายาสามัญประจำบ้านแล้วก็แพมเพิร์สอีกเล็กน้อย แล้วก็อะไรอีก เกลือ เกลือยังไม่มีแล้วก็ยังออกเหรอ
อืม หลาย ยังหลายอยู่แต่ว่าเป็นพวก
เดี๋ยวไปสัมผัสอันผู้บอกว่าสีสันก่อนพี่น้องไปสัมผัสก่อนเพิ่นว่าเว้าแห้งว่าซั่นได้ยินว่ามึกนึงเฮ็ดคลิปอยู่เว้าเสียงดังเอ้าผู้เว้าดังว่าสีสันเพิ่นว่า
สัมภาษณ์ไผ เออ
อันมาสัมผัสในบัดนี้ว่า
โอ้ซื้อ
เออ
เป็นจังได
เรื่อง
บอกพี่น้องฟังแหน่
<laughs>
เรื่องบางเรื่องอะไรที่เขาบอกกันนั่นแหละ
เรื่องที่มีมีประเด็นว่าพี่ทิพย์กับพี่มากยุยงให้น้องมักกันบ่
เออ
เออ เป็นจังไดเป็น
บอกพี่น้องว่าได้อยู่บ่
ได้ยุอยู่บ่
เออได้ยุ
บ่จ้าแค่เปิดใจเว้ากันเป็นอิหยังกันก็ได้
เออ เขาเปิดใจเว้า
<laughs> อ๋อ
เปิด
กัน
เออ
ใจหันหันมันไปอันเป็นอันอื่นได้ก็เป็นแต่ว่าหันไปเป็นอันอื่นบ่ได้ก็คือว่าเป็นเอื้อยกับน้องกันก็ได้จ้ะอยู่
ลองเปิดใจคุยกัน
อืม
อืม
แบบนี้ดีกว่า
เขาคุยกันแล้วครับพี่น้อง ว่ามันเป็นจั่งใด
อืม
ตกลงกันแล้วจ้ะ
ไปจั่งใดเออ ตกลง ข้อตกลงกันแล้วครับ
อันนี้คือบอกเกินๆซื่อๆจ้ะพี่น้องจ้าแล้วก็คลิปคลิปอ่าเนี่ยมื้อเช้าเนาะทิปลงทิปยังทันได้ไปตอบคอมเมนต์ทิปเลยไปอ่านผ่านๆมาอยู่มีมีพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มาอีกแล้วว่า
แม่น
เบิ่งไปเบิ่งมาเบิ่งคลิปหลายรอบแล้วเอาไปมาผัวเว้าดูก็เมียเนาะสอดหน้าสอดหลังจมหน้าจมหลังมาซั่นพี่
แม่
เออ
น้องจ้า
มันหลายเรื่องแท้
<laughs> วันนี้ให้เว้ากับเจ้าตัวผู้ถือกล้องได้บัดนี้
เออเว้ากับเจ้าตัวผู้ถือกล้อง
<laughs> เออ
ก็บ่เป็นหยังดอกก็เออก็ว่ากันไปตาม ตามธรรมชาติตามเวลาของมันนั่นล่ะครับอิหยังก็ได้
แต่ว่าก็ดีแล้วล่ะเพิ่นเข้ามาเบิ่งเราเราก็ได้ยอดวิวขึ้นมา
แม่นก็ดีนั่นล่ะครับ <laughs> ก็อีหลีแล้วก็บ่ต้องมาเบิ่งดีกว่าครับถ้าแบบนั้น
<laughs> มาแล้วก็คอมเมนต์จังซี่
โอเค
อืม
มีส่ำนี้ล่ะแนวสิเว้านั่นเว้าไปหลายกว่านี้บัดสิมาด่าข้อยหลายกว่านี้
<laughs> ก็ขอบคุณขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องคะมีพี่น้องเพิ่นมาให้กำลังใจหลายผู้หลายคนแต่ว่าอ่าเหรียญยังมีสองด้านนั่นนี่นู่นนั่นให้ปล่อยผ่านไปที่ก็ขอบคุณหลายๆที่ก็เข้าใจอยู่เพียงแต่ว่าบางบางบางครั้งคอมเมนต์ออกมาแล้วถ้าเฮาไปตอบแบบยาวไปมันก็สิหลายเรื่องหลายราวจังซี้นะพี่น้องจ๋าทิพย์ก็เลยอยากออกมาอธิบายพี่น้องฟัง
ครับผม ครับ อืม ครับผม
นะคะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละพี่น้องคะ <laughs> ไปกินข้าวก่อนหิวข้าวหลายขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ
ขอบคุณหลาย ๆครับ